สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง สิบเอ็ด ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และกองทุนบ้านเด็กดี ภูมิใจเสนอ
เด็กดี เด็กไทย รักความเป็นไทย รักความเป็นไทย ขยันหมั่นเพียร เด็กดี เด็กไทย รักพ่อรักแม่รักใครฟังคิดอ่านเขียนรู้รักสามัคคี เมืองไทยก้าวไกลเพราะมีเด็กดีเช่นฉันและเธอ
บ้านเด็กดีเปิดแล้วจ้า
ไอ้อ้วนเอ้ย
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนบ้านเด็กดีของเรานะคะเปิดแล้วพร้อมนิทานสนุกๆมากเลยค่ะวันนี้จะมีสัตว์ตัวอะไรเนาะมารอรับเด็กๆอยู่เขาเป็นสัตว์พิเศษด้วยนะคะเพราะว่าที่หน้าท้องจะมีกระเป๋าอยู่กระเป๋าจริงๆด้วยแล้วก็จะมีลูกตัวเล็กๆเข้าไปอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องของแม่จิงโจ้นะคะลูกจิงโจ้เนี่ยสบายที่สุดเลยค่ะดูสิเวลาหิวนะก็ได้กินนมของแม่ดูสิแล้วแม่ก็จะกอดรักลูกจิงโจ้มากๆแล้ววันนี้นะคะครูก็จะมีนิทานสนุกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับ จิงโจ้
บ้านนิทาน
เรื่องโจโจ้น้อย เช้าวันหนึ่ง แม่จิงโจ้ตื่นขึ้นมาเห็นกระเป๋าที่หน้าท้องของตัวเองว่างเปล่าเอ๊ะ โจโจ้น้อยหายไปไหนนะ ลูกรักของแม่หายไปไหน แม่จิงโจ้ก็กระโดดออกตามหาโจโจ้น้อยทันทีเด็กๆต้องช่วยกันตามหาด้วยนะคะ แม่จิงโจ้กระโดดผ่านสวนดอกไม้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากหลังพุ่มไม้ แม่จิงโจ้จึงร้องถามว่านั่นโจโจ้น้อยใช่ไหมจ๊ะ ไม่ใช่หรอกจ้าฉันเองเป็นตัวอะไรคะเด็กๆลองทายค่ะ จ้า เอ๊ะ กระต่ายใช่เสียงดังกันเลยนะคะ แม่จิงโจ้กระโดดขึ้นไปบนเนินเขามีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากหลังก้อนหินแม่จิงโจ้จึงร้องถามว่านั่นโจโจ้น้อยใช่ไหมจ๊ะ ไม่ใช่หรอกจ้าฉันเองตัวอะไรเนาะ กวางเก่งมากเด็กๆช่วยกันบอกนะคะ เมื่อแม่จิงโจ้กระโดดมาถึงลำธารมีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากใต้ขอนไม้แม่จิงโจ้จึงร้องถามว่านั่นโจโจ้น้อยใช่ไหมจ๊ะ ไม่ใช่หรอกฉันเองตัวอะไรคะเต่า เอ๊แม่จิงโจ้กระโดดมาถึงประตูหน้าบ้านมีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากหลังประตูแม่จิงโจ้จึงร้องถามว่านั่นโจโจ้น้อยใช่ไหม ไม่ใช่หรอกจ้าฉันเองเดี๋ยวครูจะเปิดประตูบ้านนะคะเด็กๆดูซิใครใครใครบัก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 ลูกหมานั่นเอง แม่จิงโจ้กระโดดมาถึงบ้านหลังน้อยทาสีแดงมีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากข้างในบ้านแม่จิงโจ้จึงร้องถามว่านั่นโจโจ้น้อยใช่ไหมจ๊ะเอ๊ะสงสัยจะเจอแล้วล่ะ ไม่ใช่หรอกจ้าฉันเองเปิดออกมาอ้าวแม่ไก่กำลังกกไข่นั่นเอง อืม มาถึงบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งมีเสียงดังขึ้นจากข้างหน้าต่างแม่จิงโจ้จึงร้องถามว่านั่นโจโจ้น้อยใช่ไหมจ๊ะ ไม่ใช่หรอกจ้ะฉันเองเด็กๆลองเปิดดูนะคะใครเอ่ยจ้าเอ๋ เมียวเมียว <sighs> แม่จิงโจ้ตามหาลูกจนเหนื่อยแล้วก็นั่งพักอยู่ข้างรถบรรทุกที่จอดอยู่มีเสียงหนึ่งดังขึ้นอยู่บนรถบรรทุกใช่เลยลูกจิงโจ้จะต้องอยู่บนนั้นแน่แม่จึงร้องถามว่าโจโจ้น้อยอยู่นั่นใช่ไหมจ๊ะ ไม่ใช่หรอกฉันเองอ้าวไปดูกันสิรถบรรทุกมีใครโอ้แกะอยู่เต็มรถเลย เวลาผ่านไปจนสายแม่จิงโจ้ก็ตามหาลูกยังไม่พบรู้สึกเหนื่อยมากเลยทำยังไงดีเนาะ ขณะที่แม่จิงโจ้กระโดดผ่านรั้วไม้เลื้อยมีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากริมรั้ว แม่จิงโจ้ร้องถามอย่างดีใจนั่นโจโจ้น้อยใช่ไหม ใช่ครับแม่โจโจ้อยู่ที่นี่เองกำลังเล่นสนุกอยู่มากครับลองเปิดดูนะคะสนุกยังไง นี่ไง ลูกจิงโจ้กำลังเล่นขี้โคลนอยู่กับเพื่อนหมูโอ้ยสนุกมากสนุกมากตัวมอมแมมหมดเลยแม่จิงโจ้พาลูกไปอาบน้ำโจโจ้ลูกรักเวลาจะไปไหนเนี่ยลูกควรจะบอกแม่ก่อนนะเพราะว่าแม่เป็นห่วงมากกลัวลูกจะได้รับอันตรายครับแม่ต่อไปนี้โจโจ้น้อยไปไหนจะบอกแม่ก่อนนะครับโจโจ้ขอโทษที่ทำให้แม่เป็นห่วงแม่คงจะเหนื่อยใช่ไหมใช่จ้ะแม่เหนื่อยมากแต่แม่ก็ดีใจที่เห็นโจโจ้น้อยปลอดภัยแม่รักลูกมากนะจ๊ะโจโจ้ก็รักแม่มากที่สุดในโลกเลยครับโจโจ้น้อยโผเข้าไปกอดแม่จิงโจ้แล้วก็ซุกหัวเข้าไปดูดนมแม่ในกระเป๋าหน้าท้องของแม่อย่างหิวโหยเลยเด็กๆคงจะดีใจนะคะในที่สุดลูกโจโจ้น้อยก็ปลอดภัยดูสิคะแม่เนี่ยเป็นห่วงมากเที่ยวตามหาทั้งวันเลยตอนนี้แม่จิงโจ้คงจะเหนื่อยแล้วเดี๋ยวครูจะชวนเด็กๆนะคะเรามาทำขนมเค้กหน้าหวานชิ้นโตๆเลยให้กับแม่จิงโจ้แล้วก็คุณแม่ของเราทุกคนเลยได้เวลาทำขนมเค้กหน้าหวานกันแล้วนะคะเด็กๆก็เตรียมกระดาษหนึ่งแผ่นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะขนาดเท่าไหร่เอ่ยสิบคูณสิบเซน สิบห้าคูณสิบห้า หรือ ยี่สิบคูณยี่สิบ แล้วแต่ขนาดเค้กที่เราต้องการใหญ่แค่ไหนแต่วันนี้นะคะเราจะทำให้คุณแม่ของเราดีใจเราก็เลยเตรียมโอ้โหกระดาษแผ่นโตเลยเอ้าวางไว้บนโต๊ะเลยค่ะพับกากบาทเลยนะคะพับครึ่งกรีดให้เรียบเลยค่ะเปิดออกพับอีกด้านหนึ่งครึ่งหนึ่งกรีดพับให้เรียบนะคะได้รอยตรงกลางเป็นเส้นกากบาทเสร็จเรียบร้อยแล้วพับจากข้างบนนะคะด้านบนของหนูเองนะคะด้านบนของหนูเองหนูพับลงมาตรงเส้นครึ่งหนึ่งค่ะที่เส้นแบ่งครึ่งตรงกลางหน้ากระดาษเลยกรีดให้เรียบได้หรือยังเปิดขึ้นนะคะเปิดขึ้นเอาอีกทบหนึ่งค่ะเล็กๆแล้วค่ะมีรอยอยู่ตรงนี้นะครึ่งของครึ่งนะคะคราวนี้พับเส้นเล็กลงมาทำได้ค่ะเด็กๆทำได้ทุกคนเลยพับครึ่งหนึ่งละนะคะเว้นไว้แบบนี้นะคราวนี้เอามาครึ่งครึ่งข้างล่างบ้างมุมข้างล่างพับขึ้นมาเลยใหญ่ๆเลยค่ะครึ่งหนึ่งกรีดให้เรียบ นะคะ เอาละได้แผ่นนี้แล้วกลับหลังหันค่ะ กลับหลังหัน ครูจะหยิบมุมนะคะ พับมุมขวากับมุมซ้ายด้านบนลงมา เพราะเรามีกึ่งกลางอยู่ตรงนี้แหละ หนูพับลงมาเลยค่ะ ใช่เลย เห็นเป็นสีขาว เป็นลวดลาย อยู่ด้านหนึ่งละ กรีดนะคะ อีกมุมหนึ่งพับมุมนี้มาเจอกัน มุมแหลมเลย เหมือนอะไรเนาะ เหมือนเสื้อเลยหรือเปล่าคะ เสื้อคลุมหรือเปล่านะ ลายตรงกลางตรงนี้ เอาละค่ะ ต่อเลยนะคะ มุมนี้เราจะเห็นสีขาวเล็กๆ อยู่มุมหนึ่งสามเหลี่ยมนะคะ ครูจะพับยกขึ้นมาเลย ยกขึ้นมาเลยนะ มุมนี้นะคะ ให้กลืนกับภูเขาเส้นนี้ให้กลืนกันเลยค่ะ ให้เป็นเส้นเดียวกันเลย ให้เป็นเส้นเดียวกันเลยนะคะ แล้วกรีด ต่อไปอีกด้านหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะ พับให้มาเจอด้านบนนะคะ แล้วให้กลืนหายไปเหมือนกัน ให้กลืนหายไปเลย ได้หรือยัง คุณแม่หิวแล้วนะคะ อ้าว กลับหลังหันเลย ใช่ เราได้ขนมเค้กแล้ว แต่เค้กยังไม่ยิ้ม หา นะคะ ดินสอสี หน้ายิ้ม เอาอะไรก่อน เอาตาก่อนแล้วกัน เอาตาสี เอาตาสีม่วงดีไหมคะ เอ๊ะ เค้กยิ้มยิ้ม แล้วแต่ที่เด็กๆจะแต่งลวดลายว่าสวยที่สุดที่คุณแม่หนูจะต้องชอบใจนะคะ แต้มเลยค่ะ ช็อกโกแลตชิพหรืออะไรเนาะ หยอดให้สนุกเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็จะมอบเค้กหน้าหวาน เพราะว่าคนทำก็หน้าหวานด้วย แล้วก็เป็นเด็กดีด้วย รับรองเลยคุณแม่ทุกคนจะต้องดีใจมากนะคะ และคุณพ่อด้วยทุกคนที่รักหนูค่ะ มอบขนมเค้กหน้าหวานนี้ให้ทานกันทั่วบ้านเลยนะคะ
เวทีเด็กดี
ในกระท่อมน้อยหลังหนึ่งมีหมู แมว เป็ด และแม่ไก่น้อยสีแดงอาศัยอยู่ร่วมกัน แม่ไก่น้อยสีแดงเป็นไก่ที่ขยันขันแข็ง มันใช้เวลาทั้งวันทำแต่งานบ้าน เช่น ทำความสะอาดบ้านเป็นต้น วันหนึ่ง แม่ไก่น้อยสีแดงพบเมล็ดข้าวโพดเม็ดหนึ่ง แม่ไก่น้อยสีแดงจึงถามขึ้นว่า ใครจะช่วยฉันปลูกเมล็ดข้าวโพดบ้าง
อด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 ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉัน ฉันยังอยากนอนอยู่เลยเมียวเมียวไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉัน ฉันก็ยังอยากนอนเหมือนกัน กลับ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 ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันฉันยังอยากเล่นน้ำอยู่เลย
ดังนั้นแม่ไก่น้อยสีแดงจึงปลูกเมล็ดข้าวโพดตามลำพัง เมื่อเวลาผ่านไป ต้นข้าวโพดก็เริ่มโตขึ้นโตขึ้นจนออกฝักเหลืองอร่าม แม่ไก่น้อยสีแดงจึงรู้ว่าควรเก็บเกี่ยวได้แล้ว ใครจะช่วยฉันเก็บเมล็ดข้าวโพดบ้าง
อดอดอดไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันฉันยังอยากนอนอยู่เลย เมียวเมียวไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันฉันก็ยังอยากนอนเหมือนกัน ตับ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 ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันฉันยังอยากเล่นน้ำอยู่เลย
ดังนั้นแม่ไก่น้อยสีแดงจึงเก็บข้าวโพดตามลำพัง แม่ไก่ใช้ปากจิกข้าวโพดจนล้ม แล้วแยกเมล็ดข้าวโพดออกจากเปลือก แม่ไก่น้อยสีแดงจึงถามสัตว์ว่า ใครจะช่วยฉันเอาเมล็ดข้าวโพดไปให้เขาโม่เป็นแป้งบ้าง
อดอดไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันฉันยังอยากนอนอยู่บนโคลนอยู่เลยเมียวเมียวไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันฉันยังอยากนอนอยู่บนพรม กาบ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 ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันฉันยังอยากเล่นน้ำอยู่ที่สระน้ำอยู่เลย
ดังนั้นแม่ไก่น้อยสีแดงจึงนำเมล็ดข้าวโพดไปให้เขาโม่เป็นแป้งที่โรงสี แต่เพียงลำพัง สองสามวันต่อมาได้มีถุงเล็กๆใบหนึ่งถูกส่งมาที่บ้านของสัตว์ทั้งสี่ ดีจริง ใครจะช่วยฉันทำขนมปังบ้าง
อดอดไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันฉันยังอยากนอนอยู่บนโคลนอยู่เลยเมียวเมียวไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันฉันก็ยังอยากนอนอยู่บนพรม กลับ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 ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันฉันยังอยากเล่นน้ำอยู่ในสระอยู่เลย
ดีล่ะ ฉันทำเองคนเดียวก็ได้ แม่ไก่น้อยสีแดงรีบเข้าไปในครัว เทแป้งลงบนโต๊ะ เติมน้ำผสมเชื้อขนมปังแล้วนวดจนได้ที่ แม่ไก่รอจนขนมปังขึ้น แล้วจึงนำเข้าเตาอบ ขนมปังในเตาอบส่งกลิ่นหอมไปถึงในสวนและสระน้ำ
กินอะไรอ่ะอุดอุด เมียวเมียวใช่แล้วหอมด้วยและน่ากินด้วย กลับกลับกลับเราไปดูกันเถอะ
สัตว์ทั้งสามตัวมาทันเวลาพอดีที่แม่ไก่น้อยสีแดงกำลังเปิดฝาเตาอบในนั้นมีขนมปังก้อนใหญ่ดูน่ารับประทานมากที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา เอาล่ะ ใครจะช่วยฉันกินขนมปังนี้บ้าง
อุดอุดฉันเองฉันเองเมียวเมียวฉันด้วย กลับกลับกลับฉันด้วยฉันด้วย
จ้างให้ ฉันทำงานมาเหนื่อยมาก และตอนนี้ฉันก็หิวมากด้วย แต่ฉันจะบอกพวกเธอให้นะว่าเธอจะมีขนมปังกินได้ยังไง
อุดอุดทำยังไงอ่ะอุดอุด
แม่ไก่น้อยสีแดงเดินไปหยิบเมล็ดข้าวโพดที่อยู่ในตู้เสื้อผ้า เอามาแจกให้หมูแมวเป็ดตัวละเม็ดก็ปลูกเองไงล่ะ สัตว์ทั้งสามตัวรีบเดินออกไปในสวนเพื่อปลูกเมล็ดข้าวโพด แต่จริงแล้วตัวฉันก็จะปลูกอีกต้นหนึ่งเหมือนกัน แต่รอให้กินขนมปังก้อนนี้หมดก่อนแล้วกันนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความเกียจคร้านทำให้ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ
จิตรกรจิ๋ว
ไม่ใช่ฉัน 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 พอเรียกให้ทำงานให้ช่วยงาน ก็ใช้ประโยคนี้นะครับ เป็นคำพูดของคนขี้เกียจไม่ขยันเลยนะครับ นิทานสนุกสนุกนะครับ กับตัวละครหลายๆตัว มีอยู่ตัวหนึ่งเด็กๆเห็นไหมครับว่าขยันมาก แม่ไก่แดงนั่นเองนะครับ ตัวแทนของความขยัน เดี๋ยวนะป๋อจะมาวาดตัวการ์ตูนแม่ไก่แดง ถ้าเกิดว่าสนใจแล้วก็มาดูกันครับว่าตัวการ์ตูนแม่ไก่แดงของน้าป๋อนั้นหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับ เริ่มจากส่วนตาก่อนเลยนะครับ กลมๆตรงนี้ ใส่ปากเข้าไป ตามด้วย หงอนไก่ ลำตัว แล้วก็ขา ส่วนที่เหลือคือ ปีก เอาละครับ ทีนี้มาดูลงสีนะครับ เริ่มจากส่วนตาก่อน ใส่สีเหลืองลงไปนิดนึง ไม่ต้องลงทั้งหมดก็ได้ ปากสีส้ม งอนไก่นะครับ เป็นสีแสด สีส้มเข้มๆนั่นเองนะครับ ตรงนี้ ทั้งบนและล่างนะครับ รวมถึงบริเวณลำคอด้วย อ่า ตรงคอไก่เนี่ยครับ ลงมาเลย เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงสด ระบายทั่วเลยนะครับ เต็มปีกเลย เพราะว่าไก่ตัวนี้เป็นสีแดง เรียบร้อยแล้ว บริเวณปีกนะครับ ใช้สีน้ำตาล บริเวณเท้านะครับ ใช้สีส้ม แล้วเราก็ใส่เงาที่พื้นนิดหน่อยนะครับ ใส่พื้นลงไปนิดหน่อยพอ เอาละครับไก่แดงของน้าป๋อก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแดงไปหมดทั้งตัวเหมือนกันนะครับอ้วนปุ๊กลุกเลยแล้วก็คราวหน้าถ้าเกิดว่าอยากฟังนิทานสนุกๆจากเพื่อนของเราอยากดูภาพสวยๆจากน้าป๋อก็มาพบกันคราวหน้าครับ
ทิ้งให้ลูกอยู่กับภาพเหล่านี้ หรือใช้เวลาร่วมกันเพื่อเลือกสรรรายการดีๆให้ลูกด้วยตัวคุณเอง ด้วยความร่วมมือของสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง ตั้งแต่ หกโมงเย็นถึง สี่ทุ่ม อย่างน้อย หนึ่งชั่วโมงวันนี้ คุณจึงมีรายการดีๆสำหรับเด็ก เยาวชนและครอบครัวให้เลือกชม
กระรอกน้อยเด็กดี
ยิ้ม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 พบกันทุกวันเรายิ้ม ยิ้มหน่อยสิจ๊ะ ยิ้ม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 พบกันทุกวันเรายิ้ม ยิ้มหวาน ยิ้มแย้มแจ่มใสเราเริ่มวันใหม่ทักทายด้วยรอยยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสเราภาคภูมิใจเมืองไทย เมืองยิ้ม ยิ้ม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 พบกันทุกวันเรายิ้ม ยิ้มหน่อยสิจ๊ะ ยิ้ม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 พบกันทุกวันเรายิ้ม ยิ้มหวาน ยิ้มแย้มแจ่มใสเราเริ่มวันใหม่ทักทายด้วยรอยยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสเราภาคภูมิใจเมืองไทย เมืองยิ้ม
สวัสดีค่ะคุณครูพรจันทร์ กระรอกน้อยรีบมาช่วยงานคุณครูแล้วค่ะ
น่ารักมากนะคะ ครูก็ขอแนะนำให้รู้จักกับกระรอกน้อยเด็กดี ซึ่งจะมาเป็นผู้ช่วยของครูต่อไปนะคะ บางครั้งเราก็มีเก่งกับแก้ว ซึ่งเป็นขวัญใจของเด็กๆเหมือนกันนะคะ แล้ววันนี้เราก็มีงานจะต้องทำหลายอย่างทีเดียว จะมาชวนเพื่อนให้ยิ้ม การยิ้มเนี่ยเป็นของสำคัญนะคะ แล้วเราก็ยังจะมาประกาศเด็กดีตัวอย่าง ให้เราได้รับทราบความดีของเด็กๆของเราที่น่ารักมาก
คุณครูพรจันทร์ดูกระรอกน้อยสิคะ กระรอกน้อยยิ้มสวยหรือยังคะ
ยิ้มสวยหรือยังคะเพื่อนๆกระรอกน้อยมองดูซิแล้วเพื่อนๆล่ะคะยิ้มกันหรือยังก่อนจะยิ้มนะคะปรับอารมณ์ของเราให้ดีๆก่อนทำใจของเราให้ดีๆก่อน แล้วก็ยิ้มออกมานะคะส่งยิ้มประคองยิ้มเอาไว้เลย น่ารักจังเลยมองเห็นหรือเปล่าคะมีใครยิ้มบ้างกระรอกน้อย
ยังไม่เห็นเลยค่ะ ต้องขอกระจกวิเศษใช่ไหมคะคุณครู
งั้นเรามาขอกระจกวิเศษเลยค่ะ ครูมองเห็นแล้วน้องเอื้อยน้องเมย์ แจ็ค แนน พลอยแท็บวิน น้องจีโอน้องลูกเกดแล้วก็กอล์ฟ
อุ๊ย กระจกวิเศษหายไปแล้วค่ะคุณครูพรจันทร์
ไม่เป็นไรนะคะ ยิ้มเอาไว้แล้วคราวหน้าเราก็จะมาขอกระจกวิเศษแล้วก็ขานชื่อเด็กๆกันใหม่เพราะว่าตอนนี้มีจดหมายรออยู่แล้วครูอยากจะอ่านเพราะว่าเป็นจดหมายพิเศษค่ะ
จดหมายเขาเขียนว่าอะไรเหรอคะ
จากอาจารย์ไพบูลย์สังโนนเหล็กรองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองฉางวิทยาจังหวัดอุทัยธานีส่งความดีของเด็กคนหนึ่งมาค่ะ เขียนเล่าว่าเต้ยเป็นเด็กที่ชอบเข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ของลูกเสือเป็นประจำเต้ยนะคะเป็นเด็กดีแล้วก็ประหยัดคอยเก็บเงินใส่กระปุกออมสินอยู่ทุกปีเลยเป็นคนใจบุญบริจาคเงินเพื่อไถ่ชีวิตโคกระบือและบริจาคเงินช่วยเหลือคนจนกับผู้ป่วยอนาถาเสมอเสมอ นอกจากนี้เต้ยยังเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนสอบได้คะแนนดี เวลาที่ไปแข่งขันนะคะรายการต่างๆทั้งในโรงเรียนหรือนอกโรงเรียนก็มักจะได้รับรางวัลเป็นการสร้างชื่อเสียงและความภูมิใจให้แก่ตัวเองครอบครัวและก็โรงเรียนหนองฉางวิทยา รายการบ้านเด็กดีขอยกย่อง เด็กชายยุทธพรนพคุณเป็นเด็กดีตัวอย่าง
เก่งจัง เก่งจังเลยค่ะพี่เต้ย
ครูก็ขอแสดงความยินดีกับเต้ยนะคะแล้วรายการบ้านเด็กดีก็จะส่งเกียรติบัตรไปเพื่อเป็นกำลังใจสร้างเสริมความดีต่อไปค่ะ
เด็กดีตัวอย่างช่างน่ารัก รู้จักช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ ทั้งพี่น้องเพื่อนฝูงมันดูแล ทำประโชน์ให้แก่ผู้ยากไร้ ช่วยตัวเองเก่งจังทั้งทางบ้าน ทางโรงเรียนรู้งานช่วยครูได้ รู้หน้าที่มีระเบียบและวินัย รู้ประหยัดปันน้ำใจให้ส่วนรวม
เด็กดียังมีอีกมากนะคะ ครูขอชื่นชมและจะคอยประกาศให้ทราบทั่วกันค่ะ
ถ้าเพื่อนๆอยากเขียนจดหมายมาคุยกับคุณครูหรือกับกระรอกน้อยให้เขียนมาที่ รายการบ้านเด็กดี ตู้ปอนอหนึ่งสองสามหก ปนฝ นานา กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง
จดกันทันใช่ไหมคะ ของฝากเด็กดีวันนี้ น้ำใจคือเอื้อเฟื้อ คอยช่วยเหลือเผื่อแผ่กัน หมั่นทำทุกๆวัน ความดีนั้นน่าชมเชย ขอให้เป็นเด็กดีว่านอนสอนง่าย และอยู่เย็นเป็นสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอลาแล้ว เพื่อนจ้าขอลาก่อน ถึงเวลา หนูจะนอนพักพอแล้วนะ
กลีบดอกไม้หุบลงแล้วนะแก้วตา เราจงมาไหว้พระสวดมนต์กัน ขอพรให้ปู่ย่าอีตายาย พ่อและแม่สุขสบายอายุมั่น อีกคุณครูและพี่น้องปองผูกพัน เฝ้ารอวันพบกันใหม่ในบ้านเด็กดี